มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับตำแหน่งแรกในเรื่องของจุดเด่นตัวตนนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของอุปถัมภ์นะ ในเรื่องสิ่งที่คุณคิดนะครับในเรื่องสิ่งที่คุณเนี่ย ปรารถนาการมองหรือวางแผนอะไรไว้เนี่ย ในเรื่องของการที่คุณต้องเริ่มลงมือทำเนี่ยไพ่เกี่ยวกับการลงมือทำที่ต้องทำโดยทันทีเลยนะวางแผนต้องทำอย่ารอที่จะทำในอนาคตต้องทำเลยโดยทันทีเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จนะครับตำแหน่งต่อมาในเรื่องของข้อเสียล่ะในเรื่องข้อเสียที่คุณมีความใจร้อนนะครับที่คุณเนี่ยทำอะไรที่มันแบบมุทะลุเกินไปเนี่ยมันก็ต้องดูตัวเองด้วยนะต้องประเมินว่าสิ่งที่คุณทำไปเพราะสิ่งใดนะครับแล้วก็ตั้งสติตัวเองให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดผลเสียกับตัวเองสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่วางแผนเนี่ยมีโอกาสจะพังทลายได้นะแล้วเนี่ยเราเองก็ต้องตั้งสติตัวเองให้ดีนะครับคนรอบข้างล่ะคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเหมือนพึ่งพาคนอื่นนะบางอย่างก็ต้องทำด้วยตัวเองก่อนบางอย่างมันก็ต้องคนละครึ่งอ่ะมันทุกสิ่งอย่างมันไม่สามารถจะไปพึ่งใครเลยแบบ 100% ได้เลยอย่างเช่นเราอยากได้เงิน100 บาทเราไปเอามาหมดเลยไม่ได้เราต้องทำสักครึ่งนึงก่อนแล้วเราทำส่วนหนึ่งก่อนแล้วเฮ้ยมันลำบากจริงๆอ่ะมันก็ต้องหาคนช่วยเหลือโอเคคนก็เห็นว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไปแบบเบียดเบียนเขาจนเกินไปกับคนที่มาช่วยเหลือตัวคุณนั้นคุณต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับอุปสรรคล่ะอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นทางแยกนะครับในเรื่องของอุปสรรคเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของมันเป็นความกังวลใจที่มันเกิดขึ้นทำให้คุณแบบไม่จะไปซ้ายจะไปขวาดีไม่รู้จะไปยังไงดีเนี่ยมันคิดเยอะจนเกินไปบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราต้องสร้างความมั่นใจสิ่งที่วางแผนอะไรไว้เนี่ยก็มั่นใจตัวเองเข้าไว้นะจะไปซ้ายก็ซ้ายเลยนะสิ่งคุณตัดสินใจหากคุณมีการวางแผนที่ดีศึกษาโดยรอบคอบแล้วจะซ้ายหรือขวามันก็สำเร็จได้นะครับอ่ะดูซิต่อมาวาสนาล่ะวาสนาไพ่ขึ้นเป็นนักพยากรณ์นะสิ่งที่คุณคาดการณ์สิ่งที่คุณคิดโอกาสใหม่ๆเนี่ยมันเป็นทิศทางที่ดีนะอันนี้เป็นค่อนข้างจะตอบในทุกๆเรื่องที่คุณทำนะ มันตอบในเรื่องของการที่คุณวางแผนคุณคิดอะไรก็ตามเนี่ยและคุณศึกษามาแล้วดีแล้วเนี่ยมั่นใจเลยทำให้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากเพราะคิดเยอะมันเกิดทางแยกเยอะทำไม่ทำดีคิดเยอะจนเกินไปสุดท้ายไม่ได้ทำ <laughs> มันก็ทำให้ อุตส่าห์คิดแล้วนะมีไอเดียแล้วลงมือทำเลยดีกว่านะจะผิดจะถูกอย่างไรก็คือประสบการณ์นะครับ ในดูเรื่องของการมูดีกว่านะครับไพ่ขึ้นพระแม่คงคานะในฮวงจุ้ยนี้ก็เป็นพลังงานของความเข้มแข็งทางจิตใจนะครับเป็นพลังงานของการในเรื่องของการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับเทพเทวานะครูบาอาจารย์เพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตของตัวคุณดีขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นพระราหูนะครับก็ ไปขอพรกับพระราหูได้นะเพื่อจะหนุนนำให้ขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นให้ท่านคุ้มชะตานะคุ้มดวงของตัวคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาปาฏิหาริย์ขึ้นไปในเรื่องของการ ถอนคำสาบานนะเกี่ยวกับคำสาบานต่างๆที่คุณเองอาจจะ รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเนี่ยก็อาจจะต้องไปไหว้พระนะไปขอพรถอนคำสาบานต่างๆที่คุณอาจจะเคยไปสาบานอะไรบางอย่างเอาไว้ทำให้มันเหมือนมาขัดขวางนะเหมือนทำให้ทำอะไรมันก็ไม่เต็มที่สักทีมีอะไรมาขัดมาขวางอุปสรรคเยอะเหลือเกินเนี่ยก็อาจจะต้องไปถอนคำสาบานไปบ้างนะครับรวมไปถึงการจุดธูป16ดอกอันนี้ก็ช่วยได้นะครับถ้ามันเริ่มรู้สึกทุกๆอย่างมันเริ่มมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาเนี่ยก็บอกกล่าวเทพเทวานะเพื่อหนุนนำเปิดแสงสว่างให้กับชีวิตของตัวคุณให้ดีขึ้นนะพูดถึงเปิดแสงสว่างก็สามารถจะไปทำบุญเกี่ยวกับไฟนะหรือว่าถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมแสงสว่างเสริมช่องทางให้กับตัวคุณได้มีช่องทางมากยิ่งขึ้นเปิดในเรื่องของพลังงานที่จะส่งเสริมจิตใจส่งเสริมความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ย ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนไพ่ขึ้นไปในเรื่องความผูกมัดนะครับคือไพ่ที่ขึ้นเป็นในเรื่องปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่มันผูกมัดไพ่ขึ้นเป็นพรหมนะครับพระพรหมพรหมลิขิตที่จะผูกมัดเข้าหาดังนั้นโอกาสในเรื่องความรักที่คุณคิดหรือคาดหวังเนี่ยไพ่ขึ้นแดนเนรมิตเนี่ยคือเป็นพลังงานของคล้ายๆที่คุณปรารถนานะในเรื่องของความรักคุณปรารถนาสิ่งใดจะสมหวังนะพระพรหมหนุนนำนะให้คุณเนี่ยสมปรารถนามากยิ่งขึ้นนั้นคุณสามารถที่จะไปขอองค์พระพรหมได้นะครับที่จะให้ท่านเนี่ยดึงดูดความรักสมปรารถนาคุณมากแต่คุณก็ต้อง เหมือนมีความชัดเจนแล้วก็มีความเข้าใจในหัวใจตัวเองด้วยเพื่อจะดึงดูดความรักเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็เริ่มค่อนข้างจะมีโอกาสค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับมาดูซิว่า จะมูอย่างไรนะครับให้ความรักดีขึ้น ให้ขึ้นเป็นพระแม่ธรณีนะครับก็สามารถไปขอพรกับพระแม่ธรณีก็ได้นะให้ท่านช่วยหนุนนำนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทำให้ความรักมีความมั่นคงมากขึ้นได้ด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระจันทร์นะหมายถึงเรื่องของ จิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะครับความเหงาความเศร้าต่างๆก็ต้องปรับจิตใจตัวเองให้ดีแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องอดีตเรื่องอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยวางปล่อยมันทิ้งไปบ้างนะครับ ไพ่บุญญาปาฏิหาริย์ขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่ไปทำบุญบ้านนะครับทำบุญบ้านของตัวคุณเองก็ได้นะหรือกินเจกินมังสวิรัตินะครับเพื่อจะหนุนนำนะให้ความรักดียิ่งขึ้นนะครับพบเจอคนดีๆมากขึ้นพบเจอความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่สมหวังมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลนะครับจะเสริมดวงความรักนะครับได้สมหวังความรักมากขึ้นเป็นเลขอะไรนะครับในช่วงเดือนนี้ให้ขึ้นเป็นเลข0นะครับให้ขึ้นเป็นเลข1นะครับ10หรือ01เนี่ยครับในห้วงช่วงนี้เป็นการเสริมดวงในทิศทางที่ดีนะแล้วก็ ได้เจอคนดีๆนะคนที่เป็นที่หนึ่งในใจของตัวคุณนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามทุกอย่างมันจะเป็นศูนย์หมดเลยและมันเหมือนเริ่มต้นใหม่ความรักดีๆความรักใหม่ๆเนี่ยก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณในห้วงช่วงเดือนนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะไม่ว่าจะทำเป็นวอลเปเปอร์หรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมดวงนะครับความรักของตัวคุณให้สมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของหมดเวลานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความกลัวที่มันกลัวเรื่องอดีตนี่แหละนะไพ่ขึ้นเป็นเวลาที่มันทุกอย่างเนี่ยมันมีเวลาในตัวของมันอยู่แล้วแต่ไอ้เวลาที่จะเกิดขึ้นทั้งความรักใหม่ทั้งความรักเก่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาตัวของมันเองทุกอย่างเราต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ สิ่งที่สำคัญคือคุณน่ะย้อนนึกถึงสิ่งเก่าๆเดิมๆทำให้มันมาบาดจิตบาดใจตัวเองมากกว่านะแล้วเนี่ยเมื่อเราเปิดใจแล้วก็น้อมรับความเป็นจริงนะครับแล้วก็เปิดใจให้รักดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณก็จะทำให้สิ่งต่างๆหรือความรักดีๆเนี่ยบังเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าจะมูอย่างไรนะครับให้ความรักดีขึ้น ไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้ากวนอูนะครับเราสามารถจะไปขอพรให้เราพบรักดีๆรักที่ซื่อสัตย์นะครับรักที่จริงใจต่อคุณเองก็จะได้รับพรที่ดีจากเจ้าพ่อกวนอูนะครับต่อมาไพ่ขึ้นปีเถาะนะครับในเรื่องของการสร้างพลังใจตัวเองให้มันมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับมองโลกในแง่ดีให้มากยิ่งขึ้นนะเรื่องต่างๆมันค่อยๆดีขึ้นได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ ไพ่บุญญา พินิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการร่วมบุญการบูรณะวัดที่ชำรุดนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงหรือว่าทำบุญนะกับวัดที่ติดริมน้ำนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงได้อีกหนึ่งอย่างเช่นกันหรือว่าคุณสามารถที่จะไปทำบุญวัดที่ อยู่ติดริมน้ำแล้วก็มี ที่สิ่งที่ วัดประกาศเกี่ยวกันวัดชำรุดพระอุโบสถชำรุดนะเราสามารถไปร่วมบุญได้เพื่อจะหนุนนำนะครับให้พบเจอสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาหาในชีวิตคุณมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ให้เตือนในเรื่องของตัวคุณนะเจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของไสยศาสตร์ไพ่ขึ้นในเรื่องของการมุ่งมั่นนะตั้งใจไม่ใช่ว่าเราไปต้องไปเล่นไสยศาสตร์ใส่เขานะคือเป็นเรื่องของการที่ มันเหมือนมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มั่นคงในสิ่งที่เป็นความรู้สึกของตัวคุณที่รู้สึกครั้งแรกๆที่ได้เจอคนคนนี้เลยนะครับก็ให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจไปแล้วก็สิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วตัวเขาล่ะ คนที่คุยด้วยไพ่ขึ้นสนุกสนานเขาแค่ต้องการความสุขนะเขาต้องการแค่ความสบายใจเห็นไหมที่ไพ่ออกเป็นพื้นที่เล็กๆเนี่ยเขาแค่อยากอยู่กับคุณแล้วมีความสุขแค่นั้นพอเลยเขาไม่ต้องการอะไรเยอะดังนั้นเพียงแค่ทำความสุขในทุกๆวันที่อยู่ร่วมกันให้ได้เพียงนั้นก็พอนะถึงแม้จะมีความทุกข์บ้างก็โอเคถ้าคุณผิดก็ขอโทษกันไปนะอะไรที่มัน ช่วยเหลือกันได้มีความสุขกันได้เราก็ทำให้เต็มที่ก็เพียงพอนะครับตัวที่จะมูอย่างไรได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นมงคลสมรส นะ มีโอกาสนะถ้าพอมันก้าวข้ามเส้นความไม่ชัดเจนไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้มีโอกาสแต่งงานได้เหมือนกันนะมันเหมือนมันเรียนรู้กันมาเยอะแล้วอะไอ้ความไม่ชัดเจนจริงๆแล้วมันก็เหมือนครบนั่นแหละแต่เพียงว่าไม่ได้พูดออกมาพอมั่นใจแล้วอะไรหลายอย่างมันก็จะไปได้ไวได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระตรีมูรตินะครับเราก็สามารถไปขอพรนะกับพระตรีมูรติได้เป็นพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์นะเพื่อเสริมความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จในความรักความชัดเจนในความรักได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ให้บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการทำบุญนะกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็ทำบุญกับคนยากไร้นะเรา ช่วยเหลือนะหนุนนำคนที่ยากไร้เนี่ยจะหนุนนำให้คุณพบเจอสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามานะในเรื่องความรักก็ชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นตามสิ่งที่คุณปรารถนารวมไปถึงการทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าคุณจะไปให้ทานไปช่วยเหลือคนยากไร้นะสิ่งนี้ก็จะเป็นบุญทั้งนั้นเลยนะเขาอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยเพื่อจะหนุนนำให้ความรักของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการควบคุมนะการที่คุณเองเนี่ย เรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบางอย่างที่มันดีขึ้นแล้วก็ดีนะแต่บางอย่างมันเหมือนเป็นการที่เราคาดหวังกับเขาเยอะเกินไปเหมือนเราพยายามจะควบคุมบางอย่างตัวเขาหรือเปล่าเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่มันเป็นความทุกข์บางอย่างคิดเอาเองว่าในสิ่งนั้นจะเป็นความสุขของเขานะสิ่งนั้นจะทำแล้วมันดีนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องฟังความเขาด้วยนะบางทีคุณใจร้อนที่จะตัดสินไปนะว่าเขาชอบแบบนี้แต่บางทีเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะมันเป็นการควบคุมเป็นการคิดแทนบางทีบางสิ่งบางอย่างทุกๆคนมันไม่ชอบเหมือนกันหรอกแต่ก็ต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจจะได้ ถูกใจกันมากขึ้นนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะให้มูอย่างไรบ้างนะครับไพ่ สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องพระพิราพนะก็สามารถขอพรกับองค์พระพิราพได้นะครับเพื่อกำจัดอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักได้มากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะครับการที่ มันเหมือนได้รับความรักความสุขที่ดีนะในเรื่องความรักมันดีอยู่แล้วนะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะในเรื่องความรักเป็นเรื่องของการที่ใช้ความเข้าใจมากกว่าในปัจจุบันแล้วก็ยึดถือความสุขของคุณทั้งคู่เป็นหลักความสุขของคู่ของคุณความสุขของตัวคุณที่มันต้องเข้าหากันมากยิ่งขึ้นนะครับพระบุญญาภินิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการปิดทองพระพุทธรูปนะครับแล้วก็ทำบุญถวายพระไตรจีวรนะก็เป็นการเข้าวัดเข้าวา3วัด7วัด9วัดก็ได้นะครับเพื่อจะหนุนนำสร้างกุศลไปทำร่วมกันได้เลยไปทั้งครอบครัวเลยนะเพื่อจะไปปิดทองพระพุทธรูปแล้วก็ไปวัดใดวัดหนึ่งหรือทุกวัดเลยก็ได้ไปถวายสังฆทานสักหน่อยนะครับแล้วอุทิศบุญนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตของคุณทั้งคู่ดีขึ้นความรักดีขึ้นไม่เกิดปัญหากับคุณทั้งคู่ได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลนะครับของคนมีคู่เป็นเลขอะไร เลขแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข6นะครับเลข6หมายถึงพระศุกร์ด้วยนะเลขของพระศุกร์เลยนะชัดเจนมากต่อมาไพ่ขึ้นเลข5นะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นพระพิราพพอดีนะแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนะในเรื่องของความรักคุณเป็นคู่นะครับคุณนำเลข5แล้วก็เลข6ดาวพระศุกร์ความสุขที่จะเกิดขึ้นในความรักและมีเทพเทวาคอยปกปักรักษานะครับเรื่องของคู่ก็จะเป็นการขจัดอุปสรรคปัญหาเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าจะทำวอลเปเปอร์หรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นการหนุนดวงของคุณทั้งคู่ได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนอย่างแรกนะครับในเรื่องของโอกาสได้งานเนี่ยไพ่เตือนไหมเป็นการร่วมมือการดีลนะมีโอกาสอยู่แล้วนะครับในเรื่องความสำเร็จมันผ่านเข้ามาอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะรับหรือเปล่าเต็มที่มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับในเรื่องอุปสรรคล่ะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องทำอย่างเต็มที่นั่นแหละสุดความสามารถแล้วก็หลายสิ่งอย่างที่คุณตัดสินใจมันก็ไม่เชิงตัดสินใจผิดพลาดหรอกแต่เป็นงานที่คุณต้องรอบคอบมากยิ่งขึ้นจากการที่มันต้องจัดการกับเรื่องหลายๆเรื่องหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันมากกว่านะครับ ในเรื่องของคนรอบข้างล่ะ ไพ่ขึ้นเป็นแม่กาลีนะ ในเรื่องคนรอบข้างเนี่ยก็มันเป็นเรื่องของการกระทำที่คุณต้องลุยนะพลังงานพระแม่กาลีการลุยนะครับลุยต่อสู้ลุยจัดการเรื่องทุกเรื่องได้ด้วยตัวคุณเองนะไม่ต้องไปพึ่งใครเลยหรือรวมไปถึงการที่คุณเสริมดวงในการไปไหว้พระแม่กาลีเพื่อจะหนุนนำนะครับให้ขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับดูซิว่าจะมูอย่างไรเพิ่มเติมนะครับไปขึ้นเป็นพระพุทธนะครับในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการติดต่อนะในเรื่องของการได้รับงานอาจจะเป็นเรื่องของการใช้คำพูดการไปสัมภาษณ์ก็ดีการได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญที่ต้องปรับเรื่องคำพูดให้เป็นทางการมากขึ้นปรับเรื่องคำพูดที่ถูกใจคนมากยิ่งขึ้นอันนี้เราก็ต้องไปทบทวนไปฝึกฝนให้ดียิ่งขึ้นนะครับดูซิเป็นอย่างไรต่อไพ่ขึ้นไปเรื่องปีชวดนะครับในเรื่องของการเข้าสังคมการปรับในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของการทำความเข้าใจในสังคมใหม่ๆการไปทำงานที่ไหนก็ตามเนี่ยก็ต้องดูสังคมเขาเป็นแบบไหนเราไปทำงานประเภทใดและเราจะต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองไหมหรือว่าการเสริมเพิ่มเติมความรู้ทักษะต่างๆควรจะมีเพิ่มไหมเป็นการที่คุณต้องวางแผนเพิ่มเติมให้มีความเก่งกาจมากยิ่งขึ้นนะครับ บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่คุณไปไหว้พระเก้าวัดนะครับเพื่อหนุนนำชะตาชีวิตนะครับการสำเร็จที่จะได้รับงานโอกาสมากขึ้นรวมไปถึงการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์เพื่อเสริมในเรื่องของพลังงานในเรื่องของความสำเร็จที่เพิ่มยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลนะเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของ ความสำเร็จนะในเรื่องของการงานนะครับ ปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นเลข0นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลข3นะครับ ไพ่ขึ้นเลข0เลข3เนี่ยเสริมในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานเลข3พลังงานของพระอังคารนะการตะลุยการต่อสู้เอาชนะทุกสรรพสิ่งเพราะพระอังคารเนี่ยเป็นพลังงานของ การเอาชนะนะการต่อสู้เป็นนักรบนะแล้วเนี่ยเมื่อคุณไม่ได้มีเลข0เนี่ยคือการขจัดอุปสรรคปัญหาให้มันสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความสุขนะให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นและเอาชนะกับทุกๆอุปสรรคที่เข้ามานะแล้วเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหากคุณมีเลข0เลข3เลข3เลข0เนี่ยเพื่อจะ ขจัดอุปสรรคปัญหาไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนำเลขตัวนี้นะครับเอาไว้ จดเอาไว้นะในกระเป๋าสตางค์ก็ได้หรือทำเป็น wallpaper ส่วนตัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนตำแหน่งเรื่องของจุดเด่นตัวคุณนะครับไพ่ก็เป็นความสำเร็จ นะความสำเร็จเนี่ยมาจากตัวคุณด้วยและคนก็มาช่วยด้วยนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมั่นใจเข้าไว้นะทีนี้บอกว่าไพ่ว่าให้เรามั่นใจในการกระทำของตัวคุณเองและจะเกิดความสำเร็จ คนรอบข้างล่ะไพ่ขึ้นเป็นความตายนะหมายถึงเรื่องของการที่คุณเองต้องพึ่งตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับอย่าจะหวังพึ่งแต่คนอื่นเพียงอย่างเดียวนะบางสิ่งบางอย่างมันหากคุณเริ่มมาดีวางแผนมาดีเนี่ยคนที่มาช่วยเหลือก็จะช่วยเหลือให้มันไปทิศทางที่ดีได้ด้วยหากคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสำเร็จได้ยากอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับต่อมานะครับในเรื่องอุปสรรคล่ะไพ่ขึ้นจมดิ่งหมายถึงเรื่องของการที่ วางแผนให้เรียบร้อยนะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันมีเรื่องสิ่งที่คุณมองข้ามไปอันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะว่ามันมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนการทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ต้องเกิดความรอบคอบหลายๆอย่างนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้อง หันมามองดูว่าอะไรคือ สิ่งที่เราทำไปแล้วมันมีความผิดพลาดตรงไหนไหมเราปรับอย่างไรเราแก้อย่างไร เราควรทำแบบไหนและทำอย่างไรให้มันดียิ่งขึ้นก็อยู่ที่ว่าตัวคุณต้องวางแผนดีก็แล้วกันนะครับซิว่าจะมูอย่างไรให้งานดีขึ้นนะครับไปขึ้นในเรื่องของความคิดที่มีต่อผู้คนรอบข้างนะครับแล้วเนี่ยถ้าหากคุณคิดลบกับคนอื่นมากเกินไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เสียความสัมพันธ์ที่ดีๆนะหรือว่าคนมาช่วยเหลือได้ด้วยอันนี้ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระเกศหมายถึงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทวดาประจำตัวของตัวคุณซึ่งอยู่ที่ว่าตัวคุณนะต้องสร้างกุศลนะไม่ว่าจะสวดมนต์นั่งสมาธินะครับหรือว่าไปใส่บาตรไปทำบุญต่างๆก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษาด้วยนะครับ ให้บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการเนี่ยทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านนะเพื่อเสริมฮวงจุ้ยสวมในเรื่องพลังงานบ้านของคุณให้ดีนะก็จะส่งเสริมในเรื่องของงานที่คุณทำได้ด้วยเช่นกันรวมไปถึงการบริจาคเลือดนะครับเพื่อจะหนุนนำนะให้ในเรื่องของบุญนะที่คุณสร้างหนุนนำชีวิตหนุนนำความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของการงานของตัวคุณให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข7นะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข6นะครับทั้งเลข7แล้วก็เลข6นะหนุนนำการขจัดอุปสรรคปัญหา สร้างความคิดดีๆนะสร้างความสมหวังสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเลข7เนี่ยคือการขจัดอุปสรรคปัญหาเลข6คือการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นนะและเสริมพลังงานที่ดีให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำไวเปอร์หรือว่าจดใส่กระดาษนะครับแล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของจุดเด่นนะไพ่ขึ้นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะบางทีในเรื่องของการที่ใช้ความคิดใช้ประสบการณ์ของตัวคุณเนี่ยเพื่อจะทลายกำแพงต้องมั่นใจในตัวเองว่าจริงๆแล้วในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันก็ไปทิศทางที่ดีได้นะแต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะคิดอย่างไรแล้วก็วางแผนอย่างไรมากกว่าเพราะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวางแผนเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีนะครับด้วยเช่นกันคนรอบข้างล่ะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพรหมลิขิตคนรอบข้างเนี่ยจริงๆแล้วคนที่ดีๆเนี่ยจะอยู่กับคุณนะคนที่ไม่ดีเนี่ยในยามที่คุณทุกข์ในยามที่คุณเกิดปัญหาเนี่ยเขาจะหนีห่างคุณไปนั้นคุณก็ต้องเริ่มพิจารณาคนรอบข้างดีๆแล้วแหละว่าใครที่จริงใจกับคุณใครที่ไม่จริงใจกับคุณก็คัดกรองให้ดีก็จะช่วยได้เพราะว่าคนที่จริงจังจริงใจมันมีอยู่แล้วนะครับในเรื่องอุปสรรคล่ะอุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของการที่อดทนก่อนนะแล้วก็ทุกอย่างมันเริ่มที่จะฟูมฟักแล้วมันเริ่มที่จะออกในทิศทางที่ดีแล้วนะในเรื่องธุรกิจเริ่มมีความปังในอนาคตแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนต้องอดทนแล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาจัดการเรื่องต่างๆให้มันดียิ่งขึ้นหรือฟื้น ยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูซิว่าเราจะมูอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของกุมารทองใครเลี้ยงกุมารทองนะหรือใครที่ช่วงนี้ มีลูก ก็เหมือนเป็นการส่งเสริมธุรกิจของตัวคุณด้วยนะทำให้ธุรกิจมีความปังหรือใครที่เลี้ยงกุมารก็อาจจะขอนิดนึงให้มีลูกค้าให้มีงานมากขึ้นให้มีช่องทางมากขึ้นก็จะช่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเสือสมิงคือในเรื่องของความคิดลบนะความคิดที่มัน จมปลักกับความทุกข์เดิมๆความผิดพลาดเดิมๆเนี่ยมันก็จะทำให้ความสำเร็จมันก็มองเห็นได้ยากนะครับรวมไปถึงเรื่องของการที่เราไปไหว้พระราหูในห้องช่วงนี้ก็จะหนุนนำนะช่วยเหลือในเรื่องของการขจัดอุปสรรคปัญหาสิ่งที่บดบังสิ่งที่ไม่ชัดเจนในเรื่องของงานต่างๆดีลต่างๆที่ยังไม่เกิดความไม่ชัดเจนเนี่ยเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นอย่างไรบ้างดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงในการที่ขอพรกับพระอรหันต์ในบ้านคือพ่อแม่ของคุณเองนี่แหละนะครับเพื่อเสริมดวงให้กับตัวคุณดีขึ้นนะครับมีความก้าวหน้ามีความแคล้วคลาดปลอดภัยมากขึ้นรวมไปถึงการทำบุญเกี่ยวกับการสร้างพระนะครับเพื่อหนุนนำสร้างบารมีให้กับตัวเองที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลนะครับในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจเป็นเลขอะไรในช่วงนี้ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นเลข0นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นเลข1ทั้งเลข0เลข1นะถือว่าดีเลยนะเป็นที่1เป็น number one นะในด้านธุรกิจนะทำอะไรก็เป็นที่1ได้เลยนะในหุ้นช่วงนี้ก็ถือว่าหากคุณไม่เลข0เลข1เลข1เลข0เนี่ยมาเต็ม10เลยนะหรือเป็นที่1ของด้านธุรกิจก็นำเลขนี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าจะทำเป็นไวเปอร์ก็ได้นะหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับจะเวลาจะทำอะไรดีลงานอะไรเนี่ยก็ย่อมเกิดความสำเร็จได้ ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะดูซิไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของของขวัญนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆก็อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจัดการอย่างไรมากกว่าแล้วก็เรื่องของสิ่งที่มันเป็นเกี่ยวกับการซื้อช็อปออนไลน์ต่างๆก็ต้องระวังนะไพ่ขึ้นเป็นของขวัญเนี่ยช็อปปิ้งนะซื้อของนะ การไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นบางทีมันไปเหมือนแบบไปรูดบัตรอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดหนี้เกิดสินได้ด้วยอันนี้ต้องระวังนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องการเฉลิมฉลองนะ <laughs> ในเรื่องหนี้สินเนี่ยระวังเหมือนกันว่าทั้งช้อปปิ้งนะทั้งการไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ไปนู่นไปนี่เนี่ยเกิดหนี้เกิดสินเพิ่มขึ้นเหมือนใช้เงินเยอะเกินไปเนี่ยในห้องช่วงนี้ระวังให้ดีเลยนะครับต่อมาเงินเก็บล่ะเงินเก็บก็เนี่ยต้องแบบ หักห้ามใจอ่ะมันเป็นเรื่องของการวางแผนนะจะได้เก็บได้เยอะมากขึ้นบางทีไม่ได้เก็บนิดนึงก็ได้ค่อยเก็บว่ากันทีในเดือนหน้าอะไรเงี้ยต้องแข็งใจหน่อยนะไปเกินสต็อกไปนะต้องหยุดที่จะ เลือกที่จะไม่เก็บไม่ได้นะต้องเก็บเพื่อเหลือเผื่อขาดในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับเผื่อไปลงทุนด้วยนะเราที่ลงทุนว่าอย่างไร ลงทุนไพ่ขึ้นเนี่ยมันเริ่มจะลงทุนได้แต่คุณเองต้องเก็บให้อยู่นะถ้าเก็บไม่อยู่ก็ลงทุนไม่ได้เหมือนกันนะแล้วเนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการที่คุณไปใช้จ่ายตามใจตามอารมณ์ตัวเองจนเกินไปหากมันอุดรั่วในเรื่องต่างๆได้เนี่ยในเรื่องของการเก็บในเรื่องของการลงทุนมันก็จะไม่เกิดปัญหาด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการมูนะครับจะมูอย่างไรนะให้เงินปังเงินดีนะครับไปขึ้นในเรื่องของปีระกานะครับการที่เราต้องสร้างความมั่นใจเรื่องของการดูรายรับรายจ่ายต่างๆให้มีความมั่นคงมากขึ้นจะได้ไม่พังนะ <laughs> การเงินจะได้ไม่พังทลายลงไปอยู่ที่การวางแผนนะ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสนะครับหมายถึงเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศล หมายถึงเรื่องครูบาอาจารย์นะครับ ในเรื่องของการศึกษาหรือเรื่องของการเรียนรู้นะในเรื่องของหาความรู้เกี่ยวกับการบริหารการเงินที่ดีนะทำอย่างไรให้เงินไม่รั่วไหลให้เงินดีขึ้นนะการศึกษาสิ่งต่างๆเนี่ยจะทำให้ในเรื่องการเงินของตัวคุณเนี่ยมัน พอกพูนหรือดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการฟังธรรมนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการถวายอัฐบริขารกับพระบทใหม่นะครับการฟังธรรมการเสริมในเรื่องของความรู้ในเรื่องของสมาธินะครับในเรื่องของการมีสติในการใช้เงินมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการถวายอัฐบริขารกับพระบทใหม่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หนุนนำนะให้ในเรื่องของการเงินของตัวคุณเนี่ยมีช่องทางมีลู่ทางมากยิ่งขึ้นนะทำอะไรมันก็ ไม่เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีไม่เกิดเรื่องราวที่คุณเองเนี่ย เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้มันมีสติในการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูว่าเลขมงคลที่จะเสริมดวงการเงินของตัวคุณนะเป็นเลขอะไรในช่วงนี้นะครับให้ขึ้นเลข8เลข8ไปถึงเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะ infinity ด้วยเงินไม่หมดนะ เลข2นะครับไปขึ้นในเรื่องเลข2เนี่ยเสริมในเรื่องความมั่นใจนะเลข2พลังงานของพระจันทร์เนี่ยมันเป็นความอ่อนไหวทางจิตใจเรื่องของการเงินนะแล้วเนี่ยคุณเสริมทั้งเลข2และเลข8หรือเลข8เลข2เนี่ยเสริมเรื่องการเงินชัดเจนเลยนะไม่ให้เงินมันไหลออกไปมีเก็บเงินอยู่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับให้คุณนำเลขเอาเนี้ยเอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นะจดใส่กระดาษก็ได้นะเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินให้มีความมั่นคงมั่งคั่ง มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ